สวัสดีครับ เอ.เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงมีสินค้านะครับมารีวิวมาอัปเดตเพิ่มเติมให้กับน้าๆสายบันเทิงของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมอัปเดตสินค้าประจำวันที่ 30 นะครับเดือน 7 พศ 2567 นะครับหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ทั้งมิกเซอร์ไมค์ลอยนะครับแล้วก็ตัว EQ นะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับเผื่อมีน้าๆท่านใดหาใช้งานนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่มิกเซอร์กันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นมิกเซอร์ของ A1 นะครับผมรหัส A6DSP ตัวนี้มีเอฟเฟกต์แท้ในตัว 99 โปรแกรม ฟังก์ชันหลักๆ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเล่น USB ได้นะครับ ฟังก์ชันถือว่าครบเลยนะครับพี่ๆน้าๆท่านใดหาใช้งานนะครับ เป็น mix ขนาด 6 ช่องไมค์นะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆนะครับผมสวยๆเดิมๆใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ 1,700 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ถือว่าสุดคุ้มนะครับ 1,700 บาท เป็นมิกเซอร์ที่มีเอฟเฟกต์แท้ในตัวด้วยนะครับฟังก์ชันก็ถือว่าครบถ้วน A1 A6 DSP นะครับเอฟเฟกต์แท้ 99 โปรแกรม ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับส่วนด้านนี้จะเป็นมิกเซอร์ของทาดานะครับ ทาดาแฟน C8 นะครับผมตัวนี้คุณสมบัติไม่ต้องพูดถึงนะครับผม นานาท่านใดที่เคยใช้นะฮะเสียงดีมากนะครับผมตัวนี้ฟังก์ชันก็ถือว่าครบถ้วนนะครับ มี EQ ปรับในตัวแล้วก็เอฟเฟกต์แท้ในตัว 99 DSP เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ USB ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับของใหม่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,700 นะฮะตอนนี้ 2,500 2,600 2,700 นี่แหละ แล้วแต่ร้านนะครับ ตัวนี้สภาพสวยใหม่เลยนะครับ ผมก็เปิดราคาไว้ที่ 1,800 บาทนะครับสำหรับมิกเซอร์ทาดาแฟน C8 นะครับมีกล่องนะครับ ตัวนี้มีกล่อง สภาพใหม่เลยนะครับผม 1,800 บาทนะครับสำหรับทาดาท่านใดหาใช้งานนะครับสำหรับมิกเซอร์ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ 1,800นะของ A1 1,700นะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับผมไมค์ลอยนะครับไมค์ลอย มีเข้ามา 2 ตัวนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะตัวบนจะเป็นของโปพัทนะครับ โปพัท UM17 นะสภาพสวยเลยนะครับผมตัวนี้ สวยเลยนะ โปพัท UM17 ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวดูลูกไมค์ของโปพัทนะฮะ ตัวนี้สภาพลูกไมค์ของโปพัทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกไมค์ตัวที่1นะครับผม ลูกไมค์ตัวที่2นะครับ นี่ของโปพัทนะครับสวยๆนานาท่านใดหาใช้งานนะครับ ผมไมค์ลอยเสียงดีๆนะฮะตัวนี้ ก็จะมีกล่องนะครับ ผมมีกล่องด้วยนะครับ ตัวโปพัทนะกล่องด้านล่างนะครับ ผมตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ 1,900 บาทนะครับ สวยมากนะครับผมสวยใหม่เลยนะสำหรับโปรพัดไมค์ลอยโปรพัด 1,900 บาทนะครับ ส่วนตัวด้านล่างจะเป็นของ NTS SNU 62 MK2 นะครับผม นี่ ตัวนี้ก็เสียงดีเหมือนกันนะครับผมสภาพสีสวยเลยนะครับ NTS นะฮะ NTS นี้เปิดราคาไว้ที่ 1,800 บาทนะครับผม ไมค์ลอย NTS เปิดราคาไว้ 1,800 บาท ให้ดูสภาพลูกไมค์นะครับ สภาพลูกไมค์ของ NTS นะครับผมตัวนี้ สวยเดิมนะครับผมใช้งานได้ปกติ นี่สภาพลูกไม้อีกหนึ่งตัวนะครับผม NTS นะฮะ นานาท่านใดหาใช้งานนะครับผม นี่ NTS จะเป็นรุ่นนี้นะครับผมมีกล่องนะครับ SN U62 MK2 นะครับผมตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ 1,800 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับไมค์ลอยของ NTS นะ ตัวนี้นะครับผม ของ NTS 1,800 บาทนะของโปรพัด 1,900 บาทนะครับผมไมค์ลอยมีเข้ามาเพิ่มเติม 2 ชุด ตัวบน 1,900 นะครับของโปรพัดตัวล่างของ NTS 1,800 บาทนะเดี๋ยวมาดู EQ ของโปร Eurotech กันบ้างครับผมตัวนี้ CE 231 XL นะครับโปร Eurotech สภาพสีสวยเดิมๆเลยนะครับเสียงดีๆสำหรับพี่ๆนะท่านใดหา EQ ไปแต่งเสียงนะครับผมตัวนี้โปร Eurotech CE 231 XL นะครับมีเข้ามา 1 ตัวนะครับผมตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ 1,400 บาทนะครับแถมสายสัญญาณให้ 2 เส้นนะครับผมสำหรับ EQ นะ นี่ท่านใดซื้อ EQ แถมสายสัญญาณให้ 2 เส้นเลยนะครับผม ราคา 1,400 บาทนะครับสำหรับโปร Eurotech CE 231 XL นะครับผมสายสัญญาณสวยๆนะครับผม 2 เส้น สำหรับท่านที่ซื้อ EQ แถมสายสัญญาณให้ด้วย 2 เส้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนราคากันนิดนึงนะครับผมเริ่มจากมิกเซอร์ของ A1 นะครับ 1,700 บาทนะ มิกเซอร์ของทาดา 1,800 บาทนะครับไมค์ลอยโปรพัด UM 17,900นะครับ ไมค์ลอยของ NTS ราคา 1,800 บาทนะครับ EQ Pro Eurotech CE 231ราคา 1,400 บาทนะ สำหรับพี่ๆนานาท่านใดหาใช้งานนะครับผมราคารากหญ้ากันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เอ เอ็น Studio เอ เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ